เวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา เวสสะพุสะยะขะพุตราทัพพุโต เวสสะพุสะพุทธังอรหังพุทโธนะโมท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะสัมพุทโธติปถังเสโทนิสินโนเสวะมัชชิเมโกนทัญโยปุปภาเกจะอัตเนจะบวงสรวงซีรีส์เรื่อง หยดฝนกลิ่นสนิม ปวงข้าพเจ้า ขอน้อมบูชา ต่อท่านด้วยบุษปมาลา ดวงดอกไม้มงคล ถวายแทบเบื้องพระบาท ขอบารมี แห่งองค์มหาเทพ
ชาที่ช่วยไหมเจอกันนะ
อ๋อ ที่พี่กำลัง ไม่ค่อยชอบเลย คือสังคม
ไม่น่าจะ
จะโจมตี แบบเป็นศัตรู
ไปไหน
ไม่เคยเรียนรู้ว่าการทำ election ยาก แต่การที่เราใช้งบประมาณต่างมาก
น้องมีนไปวันเกิดน้องชาไหมคะ ไปวันเกิดโอ้ยวันมีด
วันนี้เหรอ น่าจะไม่ได้ไป
แม่ไป
น่าจะไปเหรอ
ใน
พี่มีนครับ ขอข้างหน้าหน่อยครับหนึ่งสองโอ้โห
ใช่ใช่ใช่
ไหนแล้วกลับ
คือในเรื่อง
โคราชกลับโคราชเลยไหม
โอเค
กลับโคราชเลยไหม
คนที่อยู่
ไปแฟนมิตต่อ
นี่
เอาไม่ไปแฟนมิตหรอ ไปป่ะไปกับแม่
ไปกับแม่
ไปแฟนมิตกับแม่ พรุ่งนี้ทำงาน
ร้อนมากค่ะวันนี้
มีหล่อจัง หล่อจัง
หล่อมาก
หรอ
ใช่ วันนี้หล่อมาก
ถ่ายคู่หน่อย
ถ้านั่งพี่ข้างหน้านี่แบบโอ้โห
ถ่ายคู่กับน้องลินเลย
ไม่ได้ใส่กระโปรง
น้องลินถ่ายคู่หน่อย
แมนมาก
เออ
ใส่กระโปรง
ถ่ายคู่กับน้องหมอแม่หน่อย
ถ่ายคู่กับหมอเมย์
หมอบางหมอแม่ไหมหมอแม่
ขึ้นแม่กูว่าร้อย ใช่
เออ
คนมีอายุมา แม่กูก็154ก็โหดก็ได้ ขอลูกคู่กับแม่แม่หน่อย
เอา
แบบ
อีแพดลงข่าวเรียบร้อย
แล้วดูท่าแม่
ใกล้มาก เลนซูม
เสร็จยัง
มีคนที่แบบสุดท้าย
มีนใกล้ไปมีนาขอไปหน่อย
เออหนูมันใกล้
ใกล้อีกเหรอ
มันเป็นโอเค
พี่มีเก๊กหล่อให้ทีนึง
เก๊กหล่อ
ขอแล้วหล่อเลยโอ้โหขอแล้วหล่อ
ทางนี้ทางนี้
เออ
อุ้ย
อันนี้คือหล่อเนาะ
ตะเบ๊ะหน่อยมีนะตะเบ๊ะ
เนี่ย
ไม่ต้องทำเลยนะ
อันนี้
ยังไม่มี
เออ
ทำหน่อยตะเบ๊ะหน่อย
เลยนะ
เอาขอท่าหนึ่ง
เพราะแบบเรา
ตะเบ๊ะท่าหนึ่งตะเบ๊ะท่าหนึ่ง
พี่มินตะเบ๊ะให้หน่อย
มาค่ะ
พี่มินตะเบ๊ะส่งให้หน่อยทีนึงเออไม่ทันนะพี่มินไม่ทันนะ
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สะดุ้ง
บ๊ายบาย แม่เหรอ
ไม่กลับรถตู้
บ๊ายบาย
ซูมไปตามมา
บ๊ายบายหล่อ
24เสร็จแล้ว
อันนี้แฟนคลับ
ไม่บาย
พี่มีนาบ๊ายบาย